โอ้วันนี้อากาศดี ออกกำลังกายสักหน่อย บ่ายๆค่อยไปอบซาวน่าแล้วกัน อึบอ่าอึบอ่าย่อย่อย่ออึบย่อย่อ อุ้ยตดแตกเลยเรา <laughs> สวัสดีครับทุกคนมาพบกับพี่ Pa oo เช่นเคยครับ วันนี้พี่ Pa oo ก็พาทุกคนมาบุกบ้านคุณครูใจร้ายก่อนอื่นที่เราจะไปแกล้งคุณครูก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ Pa oo ด้วยนะครับ ทุกคน ทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่ Pa oo ครับ ตอนนี้รู้สึกว่าคุณครูจะเดินเข้ามาทางหลังบ้านครับทุกคน เรามาดักรออยู่มุมนี้แหละ ถ้าคุณครูเปิดประตูมาโดนเค้กผมแน่ครับ มาเลยมาแล้วครับทุกคน มาช่วยกันลุ้นครับ มาแล้วครับ คุณครูจะออกประตูนี้หรือเปล่าครับทุกคน มาแล้วครับทุกคนวิ่งเลย เต็มเต็มเลยครับทุกคนโอ้โหโดนหน้าคุณครูเลยครับคานี้ <laughs> เต็มเต็มครับไม่มีพลาดครับ โอ้โห คุณครู พอเริ่มเกมมาก็โดน เค้กไปเต็มๆหน้าเลยครับ ตอนนี้คุณครูโมโหใหญ่แล้วครับ วิ่งไล่เราแล้วครับ โอ้วิ่งขึ้นมาแล้วครับทุกคน วิ่ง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 โอ้โห วันนี้คุณครูดุจริงๆครับทุกคน แกจะไปไหนมาให้ฉันจับสักดีๆปาเค้กใส่หน้าข้าเหรอ จับได้จะเคี่ยนในหลังลายเลยไอ้เจ้า Pa oo คุณครูหยุดไล่เราแล้วครับทุกคน สงสัยคุณครูจะเหนื่อย เราวางกับดักไว้ตรงนี้ดีกว่า แล้วหลอกล่อให้คุณครูมาเหยียบกับดักครับทุกคน คุณครูครับ คุณครูครับ ผมอยู่ตรงนี้ครับ คุณครู คุณครูครับ ผมอยู่ตรงนี้ครับ โอ้โห คุณครูไม่สนใจเลยครับ เอาเก็บกับดักก่อนแล้วกัน แล้วจะเป็นตัวเองเหยียบ คุณครูเดินขึ้นไปข้างบนแล้วครับ เดี๋ยวมาก่อน มาสิคุณครู วางกับดักตรงนี้นะครับทุกคน อึ๊บ ปึ้ง เรียบร้อยครับทุกคน คุณครูวิ่งลงมาแล้วครับ เหยียบ เต็มๆเลยครับทุกคน <laughs> โดนหนักๆไปเลยครับวันนี้คุณครู โดนเค้กไปก้อนหนึ่งแล้วก็โดนกับดักไปอีกทีนึงครับทุกคน วันนี้เราจะจัดคุณครูให้น่วมเลยครับ รู้สึกว่าตอนนี้คุณครูวิ่งลงมาอีกแล้วครับ วิ่ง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 หลอกล่อให้คุณครูเหนื่อยครับทุกคน คุณครูเดินแล้วครับ สงสัยเหนื่อยครับ วิ่งแป๊บเดียวก็เดิน วิ่งแป๊บเดียวก็เดินครับ ตอนนี้ หลอกล่อคุณครูอีกวิ่ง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 ตามผมมาสิคุณครูตามมาเลยครับ ตามมาเลยครับ ตามมาเลยครับ <laughs> คุณครูไม่ตามแล้วครับทุกคน สงสัยคุณครูเหนื่อยครับ เดินมาอีกแล้ว เดินจอกๆมาแล้วครับทุกคน เราแอบอยู่ใต้บันไดก่อนครับทุกคน ไม่ใช่แค่คุณครูเหนื่อยครับ ตอนนี้พี่ Pa oo ก็เหนื่อยเหมือนกันครับทุกคน ไอ้เจ้า Pa oo นี่มันวิ่งเร็วจริงๆวะวิ่งตามมันไม่ทันเลิกวิ่งแล้วเหนื่อยอายุเราก็เยอะแล้ว รู้สึกว่าคุณครูจะไม่เล่นกับเราแล้วครับทุกคนสงสัยคุณครูจะเหนื่อยแล้วงอนแล้วเพราะเราไปปาเค้กใส่คุณครูแล้วเอากับดักมาให้คุณครูเหยียบ ตอนนี้ก็เป็นโอกาสดีที่เราจะทำภารกิจครับทุกคน เดี๋ยวเรามาดูในห้องครัวก่อนว่ามีอะไรที่เราจะเอาไปทำภารกิจได้ครับทุกคน ในตู้เย็นก็ไม่มีอะไรครับมีแต่เค้กครับที่คุณครูทำไว้2ก้อนครับทุกคน เก็บไปก้อนหนึ่งแล้วกันเผื่อหิว ระหว่างทางระหว่างทำภารกิจ ตอนนี้คุณครูเดินอยู่ข้างบน เราต้องหาเป็นไอ เจ้าระเบิดตดครับ ไปอัดในห้องซาวน่าครับเพราะว่ารู้สึกว่าตอนต้นคลิป คุณครูบอกจะไปอบซาวน่าตอนบ่ายๆครับเป็นโอกาสดีเลยครับทุกคนเรามาดูในห้องใต้ดินก่อนแล้วกันอ้าวเจอแล้วครับทุกคนนี่แหละครับคือระเบิดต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 ดครับทุกคน <laughs> ได้มาแล้วครับเอาอันนี้รูปใครครับรูปหลานคุณครูหรือคุณครูนี่โอ้น่ารักจริงๆเลยนี่โอ้โหสงสัยเป็น รูปหลานคุณครูครับทุกคน หรือจะเป็นรูปคุณครูตอนเด็กๆครับทุกคนใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์มาบอกพี่ Pa oo ด้วยนะครับ มาเริ่มภารกิจเราต่อเลยครับทุกคน ตอนนี้รู้สึกว่าคุณครูจะเดินลงมาข้างล่างแล้วครับเรามาออกหลังบ้านไปที่ห้องอบซาวน่าของคุณครูเลยดีกว่าครับทุกคน ออกตรงนี้ไม่ได้เราออกทางหน้าต่างดีกว่ากระโดดลงไปเลย ขาแทบหักครับทุกคนมันสูงจริงๆครับโอ้โหไม่น่าโดดลงมาเลยเรา เอาบันได ไปปีนต้นไม้เล่นดีกว่าระหว่างที่รอคุณครูออกมาครับทุกคน ตอนนี้รู้สึกว่าคุณครูเดินออกมาแล้วครับทุกคน คุณครูเดินออกมาจริงด้วยครับทุกคนเอาแล้วคุณครูก็เห็นเราแล้วครับวิ่ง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 ขึ้นมาต้นไม้ดีกว่าเรียบร้อยครับทุกคน คุณครูขึ้นไม้ไม่ได้ครับ <laughs> สงสัยคุณครูจะเอ้ย ตกต้นไม้ คุณครูจับเราจนได้ครับทุกคนไม่ผ่านครับโอ้เสียดายจริงๆเลยครับทุกคน โอ้โหพี่ Pa oo รู้สึกเสียดายมากเลยครับเพราะว่าภารกิจของเราจะผ่านอยู่แล้วเชียวครับทุกคน ไม่เป็นไรเรามาเริ่มใหม่ก็แล้วกันครับ รับรองครั้งนี้ไม่น่าจะพลาดครับทุกคน ตอนนี้คุณครูเอ็กซ์ไซส์อยู่ตรงหลังบ้านครับทุกคน เรา ทำอะไรสนุกๆอีกสักครั้งก่อนดีกว่าเอาเค้กไปปาหน้าคุณครูอีกครั้งนึงก่อนดีกว่าเมื่อกี้ คุณครูบีบคอเราจน แทบจะหายใจไม่ออกเลยครับทุกคน ตอนนี้คุณครูเดินมาแล้วครับทุกคน เอามากับดักทิ้งไว้ก่อน ตามด้วยเค้กครับเอาสองเด้งมาเลยมาแล้วครับทุกคนเอ้ยจะนะคุณครูใหญ่นะ เกือบไปแล้วครับทุกคน โอ้โหปาเค้กทันพอดีครับไม่งั้นโดนจับเลยครับทุกคนคุณครูวิ่งตามมาอีกแล้วครับวิ่ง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 เนาะ เก็บกับดักก่อนเมื่อกี้ คุณครูไม่จับกับดัก โอ้โห เกียบไปแล้วเวลาทุกคน นิดเดียวครับ คุณครูกำลังจะ บีบคอเรา เฟี้ยงเค้ก อัดหน้าคุณครูเลยครับเมื่อกี้เราถึงจะรอดได้เอาแก้แค้นก่อนแล้วกันเอากับดักไปวางไว้ตรงประตูให้คุณครูเดินเข้ามาเหยียบครับ ตอนนี้คุณครูก็เอ็กเซอร์ไซส์อยู่หน้าบ้านครับไม่รู้ฟิตอะไรนักหนาครับ ฟิตจริงๆเลยครับตีฆ้องร้องป่าวให้คุณครูเข้ามาก่อนดีกว่าเอาตอนนี้คุณครูได้ยินเสียงฆ้องดังสนั่นแล้ววิ่งกำลังเดินเข้ามาแล้วครับทุกคน เรา แอบอยู่ตรงนี้แหละแล้ว เราถอยขึ้นมาตรงบันไดก่อนอันตรายมากเลย ถ้าคุณครูวิ่งมานี่โดนแน่ครับ คุณครูเปิดประตูเข้ามาแล้วคุณครูไม่โดนกับดักครับทุกคนแล้วก็วิ่งตรงมาที่เราครับ หยุดแล้วครับ มองไม่เห็นเราครับ มองซ้ายแล้วก็แลขวาครับ แล้วก็เดิน กำลังเดินไปแล้วครับทุกคน เดินขึ้นมาหาเราครับวิ่งมาแล้วครับทุกคนวิ่ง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 เราลงอีกบันไดหนึ่งก็แล้วกันอึบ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  เฮ้ยคุณครูลงไปอีกบันไดหนึ่งวิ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 ่งไม่ได้กินผมหรอกวิ่ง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  วิ่งวิ่ง คุณครูหยุดแล้วครับทุกคนมาอีกแล้วครับโอ้ยวิ่ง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 โอ้ยจะขยันวิ่งไวอะไรนักหนานี่คุณครู ผมเหนื่อยแล้วนะ คุณครูขึ้นไปแล้วเอ้ยมาอีกแล้วครับทุกคนโอ้โหขยันเอ้ย วิ่ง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 ขยันอะไรจริงๆเลยโอ้โห เฮ้ย คุณครูไปกินยาอะไรมานี่โหดติดชิบหายเลย เราขึ้นมาข้างบนก่อนก็แล้วกัน เดี๋ยววิ่งไปวิ่งมาโดนจับได้ จะได้เริ่มใหม่อีกโอ้โห ขยันไล่เราจริงๆเลยครับวันนี้คุณครูครับไม่ได้คลาดสายตาเลย ขี้เกียจวิ่งไล่มันแล้ววิ่งไล่ก็จับมันไม่ได้มันวิ่งเร็วจริงๆไอ้เจ้า Pa oo นี่โอ้ยเหนื่อยกับมันเสียเหลือเกินแต่ละวันนี่ มาครับทุกคนเราจะไม่เสียเวลาแล้วครับเราจะลงไปเอาระเบิดตดอยู่ชั้นใต้ดินเลยครับมาทำภารกิจของเราให้มันสำเร็จครับทุกคน อึ๊บอึ๊บเอาตัวนี้ไปก่อนก็แล้วกันเผื่อได้ใช้ประโยชน์นี่แหละครับ ระเบิดตดครับ ระเบิดตดอรหันต์ครับเราจะเอาไปใส่ใน ตู้อบซาวน่าของ คุณครูครับ ตอนนี้คุณครูเดินสบายใจอยู่ชั้นบนครับทุกคน เราต้องรีบทำซะแล้วครับเพราะว่าเราเสียเวลามาเยอะครับ กับการที่โดนคุณครูวิ่งไล่ตลอดทั้งเกมเลยครับเกมนี้ พูดยังไม่ทันขาดคำมาอีกแล้วครับทุกคนวิ่งวิ่งวิ่งคุณครูเจอเราอยู่แล้วครับทุกคนวิ่งขึ้นบนหลังคาก่อนดีกว่า ไม่ได้กินผมหรอก โอ้โหคุณครูสงสัยจะกินยาขยันมาครับ โอ้ยมันไปไหนวะ เห็นแวบๆ ตามไม่ทันเลยวะโอ้ไอเจ้า Pa oo นี่ เข้าไปอบซาวน่าก่อนดีกว่า รู้สึกเหนื่อยอ่อนเพลียกับมันเสียเหลือเกิน เปิดอบซาวน่าอบสมุนไพรเย็นๆ เราไปเก็บระเบิดตดก่อนครับทุกคน คนเราตกใจคุณครูเมื่อกี้ระเบิดตดหลุดมือเลยครับทุกคน เฮ้ยก่อนอื่นเราต้องไปล็อกประตูไว้ก่อนครับทุกคน คุณครูจะได้ออกไม่ได้ นี่แน่อึ๊บอึ๊บเรียบร้อย รับรองว่าออกไม่ได้นะครับทุกคน มาคอยชมคอยเชียร์พี่ Pa oo ก็แล้วกันครับ ว่าโยนระเบิดตดลงไปมันจะเกิดอะไรขึ้นครับทุกคนอึ๊บ โยนลงตรงรูนี้นะครับทุกคนอึ๊บเรียบร้อย
Smell? Is it me? Do I smell?
โอ้ยรู้สึกมีเรี่ยวมีแรงขึ้นมาทันทีเลย เฮ้ยกลิ่นอะไรวะ ฉันตดแตกหรือเปล่าเอ้ยเอ้ยเหม็นจังเลยอุ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยโปรดได้โปรดเปิดให้หน่อย เปิดให้หน่อย เปิดให้ฉันหน่อย โอ้เหม็นเสียเหลือเกิน สลบก่อนดีกว่า เออ <laughs> สงสารคุณครูจริงๆครับ คุณครูดมระเบิดตดจนเป็นลมไปเลยครับทุกคน สนุกไหมครับทุกคน ถ้าสนุกก็อย่าลืมกด Subscribe ให้พี่ Pa oo วันนี้พี่ Pa oo ลาไปก่อนนะครับ